8 9 10
นี่ครับผมว่ามาส่งคุณพ่อ กำลังนับเงินอยู่ครับ เต็มรถเงิน30,000กว่าบาทหน่อยๆครับพี่น้องครับได้ดีครับ
เอาหั่น
เออ
คำคูณเด้ออีพ่อก็ได้เออผู้
ครับ
มากก็ให้มีโชคมีลาภผู้อยู่ก็ให้มีโชคมีลาภเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
เออไอ้ตำมาค่าขึ้นทุกคนนั่นละ
ครับ
ให้มีขี้เบี้ยกำไรไปทางใดก็ได้
ครับผมพ่อกับมันอยู่ดีมีแห้ง
เออ
เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะพ่อเนาะ
เป็นน้องกันเฮาเออ
ไปหนามาหลังกันได้มาแวะครับครับผมครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรพ่อไว้ก็เอาเสี่ยววันน้าไว้บุญก็เอา
เบอร์ใดครับพ่อฮะได้มาจ้างกองเงา
เออ
เบอร์หยัง
092
ครับ
510
ครับผม
6277 ผือนครกองยาว
6277 นครกองเงา
เออ
บ้านปฐมก็อยู่แถวนี้บ่ครับพ่อ
บ้านปฐมนั่นบ้านเขาทางนั้นบ้านสวนเขา
อ๋อบ้านสวน
เออ
พูนบ้านปฐมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง
เออ
โอ้เทิงศิลป์
เอออยู่นี่ละบ้านนี่ละ
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
เออ
ครับสวัสดีครับ
เอา